ครับพี่น้องหลังนี้มีแต้มครับ เห็นบ่ครับนะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาก่อนครับ นี่ครับพี่น้องเห็นแต่หางครับ เห็นไหมครับ แต้มงามๆเลยครับ ขออนุญาตใส่ไว้ขึ้นครับนี่ครับซื้อนี่ ครับพี่น้องพามายามกับเหล็กที่เราใส่ไว้ วัง แรงครับ ไปลุ้นครับรอบสองทุ่มครับว่าสิมีแต้มให้เห็นบ่ครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกัน หลังแรกเบิ่งครับเป็นไดครับพี่น้อง โอ้ย หลังแรกขี่ไว้ครับพี่น้อง ดำๆเห็นบ่ไม่ซุ่มให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง เห็นดำๆบ่ครับนั่น แต่ว่าขับบอลันครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเบื้องหลังที่สองครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นสองหลังนี่ล่มก็แห้งโอ้ แต่สีสั้นๆนะเด้อครับพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ก็ยังบ่ทันลั่นครับพี่น้อง เบิ่งอีกหลังนึง อืม พี่น้อง หลังนี้มีแต้มครับหลังนี้มีแต้ม โอ้โห ครับพี่น้องหลังนี้มีแต้มครับ เห็นบ่ครับนะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาก่อนครับ นี่ครับพี่น้องเห็นแต่หางครับ เห็นไหมครับ แต้มงามๆเลยครับ ขออนุญาตใส่ไว้ขึ้นครับนี่ครับซื้อนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหลังต่อไปครับผม เบื้องหลังนี่เองครับพี่น้อง เออ เสียงปลาขึ้นให้หนูโดดน้ำบุให้กบบุ ไปครับ ลุ้นน้ำกัน โอ้ หลังนี้โบราณครับพี่น้อง ขี่บกใหญ่เลย นี่ โอ้ โอเคครับ ติดตามครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาเบิ่งอีกหมายหนึ่งครับหลังแรกครับ แดงหลังนี่ โอ้ยเงียบเบิดครับพี่น้อง ยังอยู่คือเก่าอยู่ นี่ครับเงียบเบิดครับ โอเคครับ มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับมองนี้ครับมุมนี้ครับพี่น้อง มุมนี้ มุมนี้เป็นไรเนาะ โอ้ยลากกลับออกไปครับพี่น้องแต่ว่าโบราณครับ โบราณ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งกลับก่อนครับ เสียงคือหนูแลนครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไว้นี่ละหลังหนึ่ง ให้ซื้อได้เนาะ นี่แหละ มุมนี้นะพี่น้อง โอ้พี่น้องหนึ่งแต้มครับ อืมเห็นว่าครับ นี่นี่นี่ซื้อปลายนิ้วนี่ โอเคเดี๋ยวขอเอาครับผม นี่ครับพี่น้องอีกหนึ่งแต้มงามครับเห็นแต่หางครับ นี่ครับ ติดตามครับผม ครับพี่น้องไปลุ้นอีก หนึ่งหลังครับ หุ้ย พี่น้อง นี่ เห็นดำๆไหมครับ ดำๆนี่ซื้อไฟนี่ โอ้บอกจูดปูเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตเอากัน นี่ครับ อีกแต้มที่สองครับงามๆครับ จูดปูดเลยครับผม ติดตามครับพี่น้องใส่กับเหล็กมานครับ ไปเบิ่งหลังสุดท้ายของไม้นี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้ซื้อ ซื้อนี่ครับ ข้างเทิง โอ้ โอ้ อืม โบราณครับพี่น้อง กับโบราณครับไปเขาเบิดเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งกลับก่อนครับผม นี่ครับพี่น้องผลงาน กับเหล็กรอบแรกของเราพี่น้อง สามแต้มครับถือว่า มันๆครับพี่น้อง ติดตามต่อไปครับผมเดี๋ยวเจอกันยามเช้าครับ ว่าสิมีแต้มบ่ครับ ติดตามครับ มาครับพี่น้อง พามา ยามหนู เวลาเช้าๆครับนี่ครับ ลมเริ่มแห้งครับ เกิงขึ้นครับ เบื้องหลังแรกครับพี่น้อง เป็นไดหลังนี้ อุ้ย กลับลำครับพี่น้องแต่ว่าบ่อยู่ครับพี่น้อง เอาเบิ่ง บ่อยู่ โอเคครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังแรก ลั่นแต่ว่าบ่ถือครับ เสียดายครับ โอเคครับไปรุ่นหลังที่สองครับพี่น้องไปครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งหลังนี้กันครับ เบิ่งหลังนี้ เป็นจังได เมื่อคืนนี้ ลากไปกินครับแต่ว่าบ่ บ่นี่ครับบ่ถือครับ โอ้พี่น้อง นี่ครับ บ่ถือครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวสิเอาไว้อีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปกันครับ ไปครับพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไป หลังที่สอง นี่ครับ เบิ่ง นี่ นี่ครับ โขยมันนี่เบิ่ง นี่ครับโขยมันครับ ปุ่นปุ่น นี่ครับใส่ไว้ซื้อนี่ครับ มีหู โอ้ พี่น้องเคลียร์กินแต่บลันอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ ไปเบิ่งหลังนี้กันครับ เป็นไงเนาะหลังนี้อุ้ยพี่น้อง มีแต้มครับพี่น้องมีแต้ม นี่ โอ้โหรุ่นนี้กำลังงามเลยครับพี่น้อง หนึ่งแต้มแรกของเสาร์นี้ครับพี่น้อง ติดตามครับเดี๋ยวขออนุญาตเอากันครับผม ไปครับ ไปรุ่นแต้มที่เออหลังสุดท้ายกันครับ โอ้ยเฮือนครับมีหู้ครับพี่น้อง ไปครับ หลังสุดท้ายของ ไม้นี้ หลังนี้ขี่ไว้ครับเมื่อคืนครับกินขี่ไว้โอ เคครับไปรุ่นกัน โอ้โบราณครับพี่น้อง กินข้าวจนเบิดแล้วโบราณครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต เฮ็ดให้มันลั่นกันครับเดี๋ยวมือแรง มาใส่ใหม่ๆครับ ครับพี่น้องไม้แรก ได้อยู่หนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกสี่หลังครับพี่น้องสี่หลังสุดท้ายครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าอีกสี่หลังสุดท้ายสิมีแต้มบ่ เมื่อคืนนี้ สี่หลังสุดท้ายนั้น กินขี่ไว้ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับเสาร์นี้ครับไปครับผม ไปครับพี่น้อง ไปรุ้นหลังนี้กัน อึ๊บ อึ๊บ โอ้พี่น้องเบิ่ง เคลียร์กินงัดกับเหล็กเงื่องขึ้นเลย โอ้ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตที่จะมันลั่นก่อนครับ ไปครับพี่น้องไปรุ่นสองหลังนี้ครับเออ ตะเวนขึ้นแล้วครับ สองหลังนี้เป็นไงพี่เบิ้งครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้โบราณครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ไว้นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับฟังนี่ครับ พี่น้อง หลังนี้มีเชือกตึงครับ โอ้คุณครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกมาก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย แต้มที่สองของเช้านี้ครับ สุดยอดครับผมติดตามครับ ไปครับพี่น้องไปลุ้นอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวพามาเบิ่งห้อยมันหากินครับพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับ พุ่นทางซ้ายพุ่น เบิ่งพุ่นครับพี่น้อง เออ นี่เบิ่งครับ ห้อยมันขุดข้างสระครับ ไปครับไปลุ้นหลังสุดท้ายกัน หลังนี้เมื่อคืนนี่เบิ่งไว้เลย ขี่ไว้ครับโอ้ บถือ โอ้ เคลียร์กินเบิดเลยครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ถือเบิ่ง งัดกับเล็กขึ้นทึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวสิเอาไว้นี่ครับมือแรงสีมาหยอดซ้ำครับพี่น้อง โอเคครับติดตามครับผมพี่น้อง ขออนุญาตเห็ดมันลั่นก่อน นี่ครับพี่น้องผลงาน กับเหล็กเข้าครับ สำหรับมือนี้ครับหาแต้มครับพี่น้อง โอ้ ถือว่า งามๆเลยครับพี่น้อง เนาะ กับหมายริมสระครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สมีครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็คนะครับเด้อ เนาะก็ว่าสิ หยอดเข่าไว้ซองนะครับแต่เปลี่ยนแผนกับท่านหันครับ หยอดเข่าใส่กลับเลยดีกว่านะครับเนาะใส่กับดักเลยนะครับ เนาะ ผลงานแกโอเคครับ ดีแต่ที่มีแต้มครับพี่น้อง เนาะ โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ